สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกพาดหัวข่าวฟุตบอลไทยร้อนๆกันหน่อยนะคะ จากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ พาดหัวเขาเขียนว่าก่อนเกมนัดชิงจะพลาดได้ไง เนวินปลุกใจบุรีรัมย์ดับเมืองทองล่าแชมป์ใบที่สาม เอ่อ ข้อความดูสั้นๆนะคะ แต่จริงๆมันมีอะไรซ่อนอยู่เยอะเลย เราลองมาคุยกันดูค่ะ เริ่มตรงคำว่าจะพลาดได้ไง กับปลุกใจก่อนเลยค่ะ มันฟังดู เอ่อ มุ่งมั่นมากๆเลยนะคะ แต่ก็น่าคิดนะคะว่าคำพูดแรงๆแบบนี้มันจะไปสร้างแรงกดดันให้นักเตะตัวเองด้วยหรือเปล่าคะ
อืมเป็นข้อสังเกตที่ดีครับ คือ แน่นอนเป้าหมายหลักก็คงเป็นการกระตุ้นแหละครับ แต่พอเป็นคำพูดจากคุณเนวิน แล้วบริบทมันคือนัดชิงด้วย แถมเจอคู่ปรับอย่างเมืองทองอีก มันก็ อาจจะเหมือนดาบสองคมได้เหมือนกันนะครับ ด้านหนึ่งก็ปลุกใจสร้างความเชื่อมั่นสุดๆเลย แต่อีกด้านเอ่อก็อาจจะเพิ่มความกดดัน ความคาดหวังในสนามให้ทีมเข้าไปอีก แต่ก็น่าสนใจว่านี่เป็นสไตล์ปกติของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่าครั้งนี้ดูเน้นเป็นพิเศษ
นั่นสิคะ
การเลือกใช้คำที่ดูมีอารมณ์ร่วมสูงๆแบบนี้ อาจจะบอกว่าแมตช์นี้มันสำคัญมากๆจริง
ค่ะ แล้วการเจาะจงไปที่เมืองทองด้วยคำว่าดับนี้ล่ะคะ ฟังดูมันโหดกว่าแค่ชนะเยอะเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ ใช่เลยคำว่าดับในบริบทแบบเนี้ยมันมีความหมายแฝงนะ คือไม่ใช่แค่ชนะเกมในสนาม แต่มันเหมือนกับเอ่อต้องการจะหยุดเส้นทางทำให้หมดหวังไปเลย อะไรแบบนั้น เป็นการประกาศความเหนือกว่าแบบชัดๆครับ ซึ่งก็ดูจะเข้ากับสไตล์ของบุรีรัมย์นะ ที่เน้นความเป็นแชมป์ความสำเร็จ
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วการที่คนสำคัญออกมาพูดแบบนี้มันส่งผลต่อบรรยากาศโดยรวมยังไงบ้างคะ ทั้งทีมตัวเองทั้งฝั่งตรงข้ามเลย
มีผลแน่นอนครับสำหรับทีมตัวเองนี่ชัดเจน คือตอกย้ำเป้าหมาย กระตุ้นให้นักเตะแบบสู้สุดตัว ส่วนฝั่งตรงข้ามเอ่อก็มองได้สองแง่นะครับ อาจจะรู้สึกกดดันมากขึ้น หรือ
หรืออาจจะฮึดสู้
ใช่ครับ อาจจะใช้คำพูดนี้แหละเป็นแรงผลักดันให้ฮึดสู้ อยากจะพิสูจน์ตัวเองก็เป็นได้ มันก็เป็นเอ่อเกมจิตวิทยานอกสนามอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ
จริงด้วยค่ะ อีกประเด็นที่เขาเน้นเลยคือล่าแชมป์ใบที่ สาม การบอกตัวเลขชัดๆ แบบนี้มันมีความหมายพิเศษกว่าแค่บอกว่าอยากได้แชมป์เฉยๆไหมคะ
มีครับแน่นอนเลย การพูดถึงใบที่สามเนี่ยมันคือการเอาความสำเร็จเก่าๆ มาเชื่อมกับเป้าหมายปัจจุบัน แสดงว่ามันไม่ใช่แค่การชนะนัดนี้จบไปไงครับ แต่มันคือการแบบว่า สานต่อความยิ่งใหญ่ การสร้างยุคทองของสโมสร อะไรทำนองนั้นเลย มันบอกถึงวิสัยทัศน์ระยะยาวครับ ที่มองไปไกลกว่าแค่ผลนัดเดียว
อื ม
สะท้อนแนวทางการทำทีมเลย ที่อยากจะสร้างมาตรฐานความสำเร็จสูงๆต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่แบบฟลุกๆได้แชมป์เป็นครั้งคราว การประกาศเป้าหมายแบบนี้ ก็เป็นการย้ำความทะเยอทะยานให้ทั้งทีม ทั้งแฟนบอลรับรู้ไปด้วยกัน
โอ้โห น่าคิดมากเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าพาดหัวสั้นๆ แค่นี้ มันซ่อนอะไรไว้เยอะ ทั้งจิตวิทยา ทั้งการสร้างแบรนด์ ทั้งวิสัยทัศน์เลย
ถูกต้องครับ เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะ ของการใช้ภาษาเพื่อสื่อสารเป้าหมาย สร้างบรรยากาศก่อนเกมใหญ่ ทุกคำที่เลือกมา ทั้งปลุกใจ ดับ หรือล่าแชมป์ใบที่ สาม เนี่ย ผมว่าเขาคิดมาแล้วล่ะ ว่าต้องการส่งผลกระทบแบบไหน
ถ้าสรุปสั้นๆ จากพาดหัวนี้ก็พอจะเห็นภาพนะคะ ความมุ่งมั่นสุดๆ ของบุรีรัมย์เป้าหมายชัดเจนมากคือแชมป์ที่ สาม ต่อเนื่อง แล้วก็การใช้สงครามจิตวิทยาเพื่อสร้างความได้เปรียบก่อนเจอเมืองทองในนัดชิง
ครับผม ครบเลย แต่จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าจะเอาไปคิดต่อได้นะ คือการที่สโมสรฟุตบอลเนี่ยสื่อสารความทะเยอทะยาน ความต้องการเป็นผู้ชนะตลอดเวลาแบบนี้ มันส่งผลต่อวัฒนธรรมองค์กร หรือการพัฒนาผู้เล่นในระยะยาวจริงๆยังไงบ้าง การตั้งเป้าว่าต้องชนะต้องแชมป์ตลอดเนี่ย มันสร้างนักสู้จริง ๆ หรือว่ามันสร้างแรงกดดันที่มันมากเกินไปจนอาจจะทำลายการพัฒนาไปเลย อันนี้น่าคิดนะครับ